สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะวรดาใส่เสื้อสีม่วงแต่เป็นม่วงเข้มนะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะกับกางเกงขาวเช่นเคยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนกันอากาศพออึ้มครึ้มนะคะ วันนี้เนาะอาจอึ้มครึ้มแล้วก็วันนี้วรดาก็จะมาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขอเรียนพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์วรดาจะไม่ได้เปิดร้านนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้สินค้าอะไรก็ทักทายลงไลน์ไว้ได้นะคะ เพราะวรดาจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ไปจังหวัดหนองบัวลำพูไปที่บ้านเกิดนะคะ ไปงานขาวดำของญาติผู้ใหญ่เนาะวรดาเป็นตัวแทนของคนสกลนครนะคะ ญาติสกลนครก็ไม่ค่อยมีคนว่างก็เลยไปกับน้องชายเนาะมีวรดากับน้องชายไปด้วยกันนะคะ ไปเป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัดเนาะคนเราญาติพี่น้องกันก็ทิ้งกันไม่ได้นะคะ ก็ต้องไปนะคะ งานขาวดำนะคะ วันพรุ่งนี้วรดาจะเดินทางแต่เช้าเลยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจสินค้าอะไรก็ทักทายเข้าไลน์ไว้เลยนะคะวรดาจะตอบท่านนะคะ แล้วก็วรดาจะส่งของ ให้ท่านวันจันทร์นะคะ หากท่านใดที่ซื้อโอนเงินมาวรดาก็จะเคลียร์และโอนส่งให้วันจันทร์นะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตาอีกครั้งนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเราเข้ามา เร็วมากหมดเร็วมากนะคะ สินค้าของวรดาสวยทุกผืนสวยทุกชิ้นสวยทุกอันนะคะ ให้ท่านทักทายกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้คลิปนี้วรดาจะมายกผ้าซิ่นดักแด้นะคะ ดักแด้ของวรดานี้ปกติแล้วขายผืนละ 580 แต่วันนี้ขายโหลด ลดกว่าทุนด้วยซ้ำไปนะคะ ขายในเนื่องในโอกาสในเดือนคล้ายวันเกิดของวรดาด้วยนะคะ จะยกเพียง500 บาทถ้วนนะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลย หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีอีกนะคะ สินค้าวันนี้ไม่มีอีกในราคานี้เนาะขอยกให้ท่านเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยววรดาจะรีบกลับบ้านนะคะ แล้วก็อีกอย่างวันนี้ลูกชายก็จะผูกแขนหลานเล็กที่เพิ่งเกิดได้ใหม่นะคะครบ1 เดือนนะคะ เมื่อคืนก็ญาติผู้ใหญ่ก็มาตัดผมไฟให้แล้วเนาะวันนี้เราก็จะมีเพื่อนๆของลูกมาจากบริษัทนะคะ ที่ทำงานด้วยกันก็จะมากินข้าวกินปลาด้วยกันเนาะวรดาก็จะกลับบ้านรวมทั้งญาติพี่น้องที่อยู่สกลนครนะคะ จะไปรวมกันนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะผ้าดักแด้ผืนนี้นะคะ ปกติขายผืนละ750หรือ599นะคะ แต่วันนี้เรามายกโปรให้พ่อแม่พี่น้องผืนละ500 บาทเท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะผืนละ500นะคะ สวยจริงๆนะคะ500 บาทเท่านั้น500นะคะ500 บาทนะคะหากสินค้าของเราถูกใจท่านท่านก็ F เลยนะคะ อันนี้ number 1นะคะ500 บาทนะคะ สินค้าของเราลดหลั่นเกินต้นทุนแล้วนะคะ สวยค่ะ ผ้าคัดเกรดนะคะ สวยค่ะคะ ต่อมาอีกเป็นผืนที่2นะคะวรดาก็จะยกให้พ่อแม่พี่น้องไปเรื่อยๆเนาะเพราะสินค้าของเรามีจริงขายจริงๆนะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้นะคะ สวยงามนะคะวรดาเคยตัดชุดมาขายสวยแม่แม่ FC บางคนอยากได้เป็นพื้นเดี่ยวก็ไม่มีนะคะ ตอนนั้นแต่ตอนนี้มาแล้วค่ะท่านอยากได้รับเลยนะคะ500 บาทเท่านั้นจัดโปรให้เลยนะคะ ในช่วงเดือนเกิดของวรดาด้วยนะคะ กัน 12 กันยานี้นะคะวรดาเป็นวันเกิดเนาะโอเคนะคะพ่อแม่พี่น้อง500 บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามา หากท่านใดต้องการ F เข้ามา F cap ส่งหน้าจอให้วรดานะคะ หรือหากแม่ๆที่ท่านไม่มีไลน์หรือ add ไลน์ไม่เป็นโทรหาวรดาเลยนะคะ เบื้องต้นวรดาจะดูให้นะคะ ว่าท่านดูสินค้าใน EP ไหนคะ EP ไหนที่ท่านดู EP ไหนที่ท่านต้องการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพอไป500 บาทเท่านั้น วันนี้เราจัดโปรให้นะคะ ต่อมาอีกนะคะ วันนี้ก็จะเป็นผืนนี้สวยสวยทุกผืนนะคะ ผ้าวันนี้ไม่มีตกเกรดนะคะ ไม่มีตกเกรดนะคะ ผ้าสวยนะคะวรดาจัดโปรเพียง500 บาทนะคะ อยากให้พ่อแม่ได้สวยๆนะคะ ผ้าดีมีน้ำหนักนะคะ เนื้อแน่นนะคะ ผ้าดีมีน้ำหนักเนื้อแน่น จัดโปรเพียง500 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักรีบเอาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ สินค้าเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะและช่วงนี้เป็นเดือนเกิดของวรดานะคะวรดาก็มีของแถมให้นิดๆหน่อยๆตามกำลังศรัทธานะคะเนาะกระเป๋าผ้าคามเล็กๆน้อยๆสินน้ำใจของวรดานะคะ ให้ทุกๆท่านที่เข้ามาซื้อนะคะ วันนี้เราก็ยังจัดโปรเหมือนเดิมนะคะ ทั้งลดทั้งแถมนะคะ ทั้งแจกนะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะผืนนี้งามสีส้มนะคะผืนจริงยิ่งสวยนะคะ สวยแท้แน่นอนเดี๋ยววรดาจะยกเป็นครีมดำสวยงามมากนะคะ ครีมดำนี้ก็สวยนะคะ ตัดไปงานขาวดำงามมากนะคะ ใส่ได้สบายมากเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ขาวดำนะคะ ออกครีมนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ จากพื้นละ700วรดาก็จัดโปร500 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักนะคะ แล้วก็ท่านดู EP ไหนราคาอยู่ที่ EP นั้นนะคะ หากท่านต้องการสินค้า EP ไหนท่านก็เอาราคาใน EP นั้นนะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะ เพียง500 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านต้องการทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียง500 บาทนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ500 บาทนะคะ number 4นะคะ ต่อมาเป็นผืนนี้นะคะ ผืนนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ มีผืนเดียวนะคะ อันนี้เนื้อละอ่อนละเอียดอ่อนงามมากนะคะ น้ำตาลกาบอ้อยนะคะ แล้วก็จัดโปรให้ท่านนะคะ เพียง500 บาทพื้นจริงสวยนะคะ พื้นจริงสวยงามเนื้อละอ่อน ละเอียดอ่อนนะคะ เส้นเล็กนะคะ500 บาทเท่านั้น หากท่านต้องการทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะผืนละ500 บาทจัดโปรให้จริงๆนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้าราคานี้ บางทีบางท่านบางช่วงก็ไม่ได้นะคะ ราคานี้แล้วแต่เราได้มาจากแม่กี่ทอเนาะแม่กี่ทอลดหลั่นให้เยอะเราก็ลดให้เยอะเราเอาพออยู่ได้นะคะ เพียง500 บาทนะคะ number นี้สวยจริงๆ number 5นะคะ ก็มาอีกนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นสี เรียกว่าสีแดงหมากเนาะแดงหมากนะคะ ตัวนี้นะคะลายลิซ่าด้วยนะคะ ตัวนี้นะแดงหมากลายลิซ่าปกติขายไม่ได้นะคะลายลิซ่าต้องขายผืนละ700ไม่ลดนะคะ แต่อันนี้เรามาขะเขาให้กันนะคะ เพียง500 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมานะคะ number 6นะคะลายลิซ่าสวยงามมากนะคะลิซ่างามมากนะคะ500 บาทเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยมีลายและผืนนะคะ ช่วงนี้หมดแล้วหมดเลยมีลายและผืนนะคะ จัดโปรสุดๆให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สวยค่ะ อันนี้เป็นแดงน้ำหมากนะคะ น้ำหมากเหมือนคนแก่ม้วนหมากนะคะ สวยค่ะเห็นไหมคะงามมากเลยนะคะ เพียง500 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านสนใจทักเข้ามาได้นะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาอีกนะคะวรดาจะมายกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้มีอยู่2ผืนนะคะ หากท่านอยากได้เป็นชุดก็เอาเลยนะคะ ผืนนี้ไม่ได้ทุนเลยนะคะ เพราะว่าผืนนี้ต้นทุนมาผืนละ530เวลายกโปรปกติ590วรดาได้อยู่ที่50 บาท แต่คลิปนี้ไม่ได้นะคะ แต่วรดาอยากขายให้พ่อแม่พี่น้องผืนละ500 บาทในนี้มีเสีย2ผืนนะคะหากท่านต้องการผืนเดียวก็ได้วรดาจะตัดโค้งให้ท่านนะคะผืนละ500 บาท2ผืนก็ 1,000 บาทนะคะ ชุดนี้ number 7นะคะ7-Eleven นะคะวรดาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สวยสุดซึ้งนางสาวไทยสวย number one นะคะ500 บาทเท่านั้น หากท่านต้องการทักทายกันเข้ามาหากท่านสนใจโทรถามวรดาได้นะคะเผื่อสินค้าเราขายหน้าร้านไปแล้ว ช่องทางของเราที่มีขายมีอยู่4ช่องทาง1ช่องทางหน้าร้าน2ช่องทาง YouTube 3ช่องทางเพจ4ช่องทาง Facebook นะคะ หากท่านสนใจทางไหนทักทายสะดวกทางไหนทักทายกันเข้ามา ทักทาย inbox เข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าของเรา inbox ของเราก็พร้อมจะตอบตลอดเวลานะคะ ยกเว้นเวลานอนพักตอนบ่ายนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ นี่แล้วก็มาอีกผืนนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นชุดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตัวนี้เป็นชุดนะคะวรดาได้มาหลายชุดมากนะคะ แต่ขายไปแล้ววันนี้มีชุดเดียว เกรด A คัดมาแล้วนะคะ ตัวนี้สีสวยงาม จากชุดละ 1,600 นะคะ แต่เรามาขอจัดโปรนะคะ 1,100 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องสนใจทักมาเลยนะคะ หากท่านต้องการนะคะ 1,100 บาทนะคะ สีสวยค่ะ สีด้านในก็งามแบบนี้นะคะ 1,100 บาทนะคะ แล้วก็เรียนพ่อแม่พี่น้องนะคะ2 วันก่อนที่คลิปที่ผ่านมามีสีฟ้านะคะ ที่ท่านจะยังมีอยู่นะคะเหลืออยู่แค่ชุดเดียวนะคะ ที่วรดาบอกว่ามี5ชุดนะคะ วันนี้เหลืออยู่ชุดเดียวนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดต้องการทักนะคะ อันนั้นชุด 1,200 250 คือสีฟ้านะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีอยู่ในนี้ เดี๋ยวอยู่ด้านล่างมีนะคะ เฉพาะชุดนี้ 1,100 บาท หากท่านใดสนใจทักเข้ามา number 8นะคะ number 8สวยงามนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรางาม หากท่านต้องการทักทายกันเข้ามา วันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ 1,100 บาทค่ะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ โอเคนะคะ สินค้าเรางามมากนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรางามนะคะ พร้อมที่จะนำเสนอให้ท่าน หากท่านต้องการผืนไหนทักทายเข้ามาได้ หากท่านต้องการ EP ไหนก็ทักทายได้นะคะ แล้วก็เสื้อที่ไม่ซับกาวตัวละ300วันนี้มาเพิ่มอีก10ตัวนะคะ แต่วรดารีบนะคะ รีบเพื่อจะไปทำอาหารหรือว่าเพื่อจะไปซื้อสิ่งของและส่งของนะคะ ไม่มีเวลายกไลค์ขอให้ท่านทักทายกันเข้ามานะคะ มีค่ะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ ตัวละ300มาวันนี้10ตัววรดาไม่ได้ยกนะคะ วันนี้วรดาจะยกผ้าซิ่นให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามา หากท่านใดสนใจอยากได้อะไรทักเข้ามานะคะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่เมตตาอุดหนุนสินค้าวรดาเรื่อยมานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ